สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงโปรแกรม Appserv นะคะ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมสำหรับการจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยค่ะให้เป็นเซิร์ฟเวอร์นะคะ การจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เป็นเซิร์ฟเวอร์นี่ก็เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรันโปรแกรมที่มันเป็นไฟล์ PHP ได้ แล้วก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลได้นะคะ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะใช้นะคะก็คือจะเป็นโปรแกรม Appserv เวอร์ชัน8.6.0 นะคะ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยให้นักศึกษาวางโปรแกรมไว้ที่ไหนก็ได้ที่เราจำได้นะคะ หลังจากนั้นให้ดับเบิลคลิกที่ไฟล์โปรแกรมเพื่อทำการติดตั้งนะคะ รอสักครู่นะคะ จากนั้นก็คลิก yes นะคะ รอโปรแกรมโหลดขึ้นมานะคะ จากนั้นให้นักศึกษาคลิกที่ next ค่ะ แล้วก็คลิกที่ I agree นะคะ ก็คือเป็นการยอมรับเงื่อนไขการใช้งานนะคะ ในที่นี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะจะเป็นการเลือกติดตั้งโปรแกรม Appserv ตัวนี้ค่ะว่าจะให้ติดตั้งที่ไหน โดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราติดตั้งไปที่ Drive C แล้วก็จะเป็นโฟลเดอร์ Appserv นะคะ ก็คือเลือกตามนี้ไปเลย คลิก next ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะให้พวกเราติ๊กเครื่องหมายถูก ทั้ง 4 ตัวเลือกเลยนะคะ ก็คือว่าให้มันมีฟังก์ชันการทำงาน ของตัวเซิร์ฟเวอร์ของตัวฐานข้อมูล ของตัวภาษา PHP แล้วก็ตัวจัดการฐานข้อมูลนะคะ จากนั้นให้คลิก next ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการใส่ Server Name แล้วก็รวมไปถึงอีเมลของผู้ใช้งาน แล้วก็พอร์ตที่เราจะเปิดการใช้งานนะคะ ในช่อง Server Name ให้ใส่เป็น localhost ส่วนในช่อง Admin Email ให้ใส่เป็นอีเมลของพวกเราเองนะคะ จากนั้นการรันพอร์ต Apache นะคะ พอร์ต HTTP ตัวนี้นะคะ คือก็จะเป็นตัว ที่ใช้เว็บเบราว์เซอร์นะคะ ให้เราใส่เป็น 80 แล้วก็ตัวข้างล่างนะคะ เป็น HTTPS ตัวนี้คือให้ใส่เป็นพอร์ต 443 ซึ่งมันเป็นค่า default มาอยู่แล้วนะคะ จากนั้นให้คลิก next ค่ะ ทีนี้ตรงนี้สำคัญนะคะ นักศึกษาห้ามลืมนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ เขาจะให้ใส่ รหัสเข้าใช้งานของตัวฐานข้อมูลหรือของตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะคะ รหัสผ่านจะต้องมีอย่างน้อย 8 ตัวอักษร ในที่นี้ให้พวกเราใส่อะไรก็ได้ 8 ตัวให้พวกเราจำได้ แต่ของอาจารย์เองจะใส่เป็น 1-8 นะคะ ตรง re-enter password เนี่ยค่ะ ก็ใส่ password ซ้ำอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกับช่องด้านบนนะคะ ส่วนตัว character set ตัวนี้นะคะ ให้เลือกเป็นที่ UTF-8 นะคะ เพื่อที่จะให้มันสามารถอ่านภาษาไทยได้ หลังจากที่ใส่ข้อมูลเรียบร้อยกด install ได้เลยค่ะ รอติดตั้งสักครู่นะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จนะคะ มันจะขึ้นหน้าจอว่า complete นะคะ complete ทีนี้เนี่ยค่ะ ให้นักศึกษาติ๊กถูกทั้ง 2 ตัวก็คือว่าเราจะทำการเริ่มต้นใช้งานทั้งตัว Apache ที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตัวฐานข้อมูลนะคะ ติ๊กถูกทั้ง 2 อัน แล้วก็จากนั้นคลิกที่ finish ค่ะ รอโปรแกรมโหลดสักครู่นะคะ หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีวิธีการทดสอบนะคะว่าโปรแกรมที่เราติดตั้งลงไปเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีสถานะเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์แล้วหรือยังนะคะ โดยการทดสอบก็คือว่าให้นักศึกษาเนี่ยค่ะเปิดเบราว์เซอร์ที่ใช้ขึ้นมานะคะเบราว์เซอร์ก็คือจะเป็นตัวที่ใช้เปิดไฟล์ อินเทอร์เน็ตของพวกเรานะคะ ในที่นี้ของอาจารย์จะใช้เป็นตัว Microsoft Edge Beta นะคะ มันจะมีวิธีการเข้าอยู่ 2 แบบนะคะ แบบแรกจะเป็นพิมพ์คำว่า localhost นะคะ ลงไปที่ address bar นะคะ localhost แบบนี้นะคะ จากนั้นคลิก enter ค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะคะ หรืออีกทางหนึ่งก็คือว่าเข้าเป็นหมายเลข IP ซึ่งทุกเครื่องก็จะเข้าเลข IP เหมือนกันนะคะ ก็คือ 127.0.0.1 จากนั้นคลิก enter ค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอแรกนะคะ ถ้าใครเข้าสู่หน้าจอนี้แล้วนี่ค่ะ ก็แสดงว่า ลงโปรแกรมเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ทีนี้แล้วเราจะเข้าใช้งานตัวโปรแกรมฐานข้อมูลได้ยังไงนะคะ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะคะ มันจะบอกว่า Appserv หรือตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยค่ะใช้เป็นเวอร์ชันไหนนะคะ แล้วก็ ตัว PHP ของเราใช้เป็นเวอร์ชันอะไรนะคะ ในเบื้องต้นนะคะในตัวภาษา PHP นะคะมันจะให้เป็นเวอร์ชัน5 มา แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยค่ะทุกวันนี้มันจะมีเป็นเวอร์ชัน7 นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ค่อยเปลี่ยนเนาะอันนี้ให้ใช้เป็นเวอร์ชัน5 ไปก่อนนะคะ เวลาที่เราจะเข้าไปใช้งานตัวฐานข้อมูลนะคะ ให้พวกเราคลิกไปที่ลิงก์แรกอะค่ะ PHP MyAdmin Database Manager นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ รอสักครู่นะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะให้เราล็อกอินนะคะจำได้ไหมคะว่าเราใส่ password เป็นอะไรนะคะ username ไม่ว่าจะเครื่องไหนนะคะ มันจะ username จะเป็นค่าตายตัวก็คือค่า root root นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นค่าที่เครื่องตั้งมาให้ ส่วน password ก็คือ password 8 ตัวที่เราได้ตั้งไว้นะคะ ในที่นี้อาจารย์ก็จะใส่ password ของอาจารย์เป็น1ถึง8นะคะ ใส่ username เป็น root password 1ถึง8จากนั้นคลิกที่ go นะคะ เราจะเข้าสู่หน้าจอของฐานข้อมูลของเราทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งฐานข้อมูลของเราเมื่อเข้ามาหน้าจอนี้เนี่ย มันก็จะมี ชื่อฐานข้อมูล แต่ว่าในเครื่องของนักศึกษาเองอาจจะยังไม่มีนะคะ แล้วก็มีเมนูให้ใช้งานนะคะ เดี๋ยวการ สร้างฐานข้อมูลจะมา สอนนักศึกษาในวิดีโอถัดไปนะคะ